ช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์ธุรกิจของเรา
ค่ะสำหรับ บริษัท VL นะคะในต้นเดือนที่ผ่านมานะคะเดือนมกราคมกุมภานะคะก็มีผลกระทบทางโควิด
ค่ะ
-19 บ้างเล็กน้อยนะคะ
อืมค่ะ
แต่สำหรับบริษัทเราเองมุ่งมั่นในการที่จะรักษาการใช้เรือคือ Service Ability เนี่ยทั้งในประเทศและต่างประเทศให้อยู่ในระดับ 90-95% นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในสภาวะเดือนมีนาคมนี้นะคะก็เข้าสู่สภาวะปกตินะคะสำหรับมันก็ขึ้นอยู่ที่ demand กับ supply นะคะคือความต้องการของลูกค้านะคะก็ขึ้นอยู่กับพรก.ภาวะฉุกเฉินนะคะซึ่งมีผลกระทบ
ค่ะ
ต่อ คนเดินทางนะคะ
อืมค่ะค่ะ
บริษัทเราเองติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะเพื่อ
ค่ะ
ทำการประเมินความรุนแรงและผลกระทบต่อเศรษฐกิจรวมถึงผู้บริโภคในการใช้น้ำมันปิโตรเลียมในประเทศนะคะ
ค่ะ
หากมีผลกระทบนะคะบริษัทเราก็ได้เพิ่มแผน ในการเพิ่มประสิทธิภาพการบริการการจัดกองเรือนะคะเพื่อบริหารต้นทุนและรักษาคุณภาพการให้บริการกับลูกค้านะคะปัจจุบันเรามีเรือทั้งหมด 12 ลำนะคะ
ค่ะ
ขนาดน้ำหนักบรรทุกรวมอยู่ที่ 39,000 เดดเวทตันนะคะเรือทั้ง
ค่ะ
12 ลำนะคะมีสัญญาข้อตกลงกับลูกค้านะคะ3ประเภทนะคะ
ค่ะ
ประเภทแรกคือการขนส่ง แบบทำสัญญารับจ้างขนส่งล่วงหน้านะคะหรือเรียกว่า Charter of Affreightment นะคะหรือ COA นะคะจำนวน 9 ลำนะคะแล้วก็สัญญาเช่าเหมาลำเรือคือ
ค่ะ ค่ะ
Time Charter จำนวน 1 ลำ
ค่ะ
แล้วก็ขนสินค้าแบบรายเที่ยวคือ Spot Charter 1 ลำนะคะแล้วก็ปัจจุบันอยู่ระหว่างการจัดทำสัญญา COA อีก 1 ลำนะคะ
ค่ะ
บริษัทเรามีสัญญาที่ยาวนานอยู่ 13 ปีนะคะที่บริษัทเราเซ็นไปเมื่อปี 2562 ที่ผ่านมานะคะ
อืมค่ะค่ะ อะฮะ
สำหรับทิศทางนะคะ ไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมานะคะอย่างที่ทราบว่านะคะ
ค่ะ
สินค้าประกอบการของบริษัท
ค่ะ
ค่ะ ผลประกอบการของบริษัทคาดว่าจะมีแนวโน้มรายได้ที่ลดลงนะคะสาเหตุก็เกิดจากที่ราคาน้ำมันดีเซลลดลงนะคะ
อืมค่ะค่ะ
แล้วก็ในช่วงของปลายปี 2562 นะคะโรงกลั่นของลูกค้าก็มีการปิดซ่อมบำรุงรักษานะคะส่งผลกระทบมาถึงไตรมาสที่ 1 ที่ผ่านมานะคะปัจจุบันนี้
อืมค่ะ
เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
อืมค่ะค่ะ
แต่ แต่ยังไงก็ตามนะคะบริษัทเราเองก็คาดว่ากำไรขั้นต้นในไตรมาสที่1นะคะเราก็ยังคงรักษาและก็ควบคุมตามแผนนะคะโดยที่เราเองลดต้นทุนทั้งในองค์กร นะคะและการให้บริการเราก็ให้บริการอยู่ในระดับที่ดี
ค่ะ
แล้วก็มีการขายเรือออกไปนะคะในไตรมาสที่1นะคะทำให้กำไรขั้นต้นเราก็น่าจะรักษาไว้ได้อะค่ะ
อืม อืมค่ะอืมยอมรับเลยนะว่าในส่วนของโค้งแรกใช่ไหมคะพี่ชุติภาเราน่าจะมีตัวรายได้จากการขนส่งลดลงแต่ว่าเราจะพยายามรักษา margin ให้อยู่ในระดับเป้าหมายของเราถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ในส่วนของการรับเรือในปีนี้ทุกอย่างยังเป็นไปตามแผนไหมคะพี่ชุติภา
ในการรับเรือในปีนี้นะคะก็ยังเป็นไปตามแผนนะคะเราในปี 2563 นะคะเรามีเรือที่ต่ออยู่นะคะจำนวน1ลำนะคะขนาด
ค่ะ ค่ะ
2,800 เดดเวทตันนะคะคาดว่าจะแล้วเสร็จก็ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะคะที่จะถึงนี้นะคะ
ค่ะ
การรับรู้รายได้ก็น่าจะรับรู้รายได้ในปี
อืม
2563 เนี่ยค่ะปลายปีอะค่ะ
ค่ะค่ะอืมก็น่าจะเต็มปีไปในปีหน้าก็คือ2564ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อืมค่ะแล้วทิศทางการ เจรจากับลูกค้าใหม่ล่ะคะพี่ตอนนี้โควิด-19 ระบาดค่อนข้างมากมันมีผลกระทบต่อการเจรจาหาลูกค้าใหม่ไหมหรือว่าการขนส่งที่จะขนส่งให้กับลูกค้าค่ะพี่
ค่ะในสำหรับเรื่องการเจรจากับลูกค้านะคะก็สำหรับตอนนี้นะคะที่เกิดภาวะโควิด -19 เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าก็ยังเรายังคุยกันอยู่นะคะแล้วก็
ค่ะ
ลูกค้าก็ขอดูทิศทางในเรื่องของ โควิดก่อนว่าผลจะเป็นลักษณะใดนะคะ
เออจะยืดไปอย่างไรหรือไม่ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็คาดว่าน่าจะอยู่ระหว่างภายในก่อนสิ้นปีนี้นะคะไตรมาส 3น่าจะได้รู้แล้วล่ะค่ะ
อืมค่ะค่ะเอ๊ะอย่างนี้ในส่วนของทั้งปีเนี่ยเรากังวลไหมคะว่าจะกระทบต่อภาพรวมทั้งปีเลย มันจะมีผลกระทบไหมคะพี่
สำหรับภาพรวมทั้งปีนะคะคือทาง VL เราเองก็จะขอดูเรื่องของราคาน้ำมันดีเซลก่อนนะคะว่า ราคาดีเซลยังจะลดลงไหมนะคะเราถึงจะมาทำการดูปรับแผนกลยุทธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็คือตัวดีเซลนี่เป็นต้นทุนหลักของเราถูกต้องไหมคะ
ถูกค่ะดีเซลเป็นต้นทุนในการขนส่งของเราอยู่ที่ประมาณ 30% นะคะ
ค่ะ อืมค่ะแล้วจากที่ผ่านมาที่ราคาน้ำมันปรับตัวลดลงล่ะคะมีผลต่อต้นทุนของเรามากน้อยขนาดไหนคะพี่
ค่ะสำหรับที่ราคาดีเซลลดลงนะคะก็มันลดลงเฉพาะต้นทุนในเรื่องของ น้ำมันนะคะอยู่ที่ประมาณ ค่ะลงมานะคะปัจจุบันนี้นะคะก็เยอะนะคะพอสมควรนะคะ
ค่ะ
ทำให้รายได้ของเราซึ่งปกติรายได้เราเนี่ยผูกไว้กับราคาดีเซลนะคะเมื่อราคาดีเซลลดลง รายได้ของเราก็อาจจะลดลงผันผวนตามดีเซลนะคะแต่เมื่อดีเซลขึ้นราคาก็จะขึ้นตามดีเซลนะคะก็กระทบเฉพาะต้นทุนเรื่องน้ำมันตัวเดียวนะคะ
อืมค่ะ ค่ะค่ะอ่าฮะแล้วการปรับขึ้นหรือว่าลดลงในส่วนของการให้บริการล่ะคะขึ้นอยู่กับน้ำมันดีเซลที่เป็นต้นทุนของเราด้วยหรือเปล่า
สำหรับการให้บริการนะคะเรามันเป็นคือปกติบริษัทเราทำ table นะคะ table ของบริษัทค่าขนส่งก็ผูกไว้กับราคาดีเซลอะค่ะ
ค่ะอืมถ้า
เอ๊ะค่ะ
ค่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวพี่จิมลืมถามคุณชุติภาได้เลยค่ะพี่
นะคุณชุติภาคะคือเรามีการเตรียมแผนรับมือในสถานการณ์ที่มันเผื่อเกิดเลวร้ายนะเป็นกรณีที่แบบ
อืม
ไป ถึงปีหน้า
worst case เลย เออ
เรามีการเตรียมแผนรับมือตรงนี้ยังไงมั้งไหมคะในส่วนของธุรกิจของเราเอง
ค่ะ ค่ะสำหรับบริษัทเราเองนะคะก็มีมาตรการนะคะ BCP นะคะคือมีการคัดกรองพนักงานในองค์กรแล้วก็พนักงานเรือนะคะแล้วก็บุคคลภายนอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับพนักงานในองค์กรนะคะเราก็แจ้งพนักงานเรานะห้ามเดินทางไปต่างประเทศนะคะแล้วก็ไม่ให้เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะถ้าไม่จำเป็นนะคะถ้าเดินทางไปต่างจังหวัดเราก็ให้บอกให้เขากักตัวอยู่บ้านก่อน14วันนะคะหากถ้าเขามีไข้อะไรเนี้ยเราก็ให้เขาไปหาหมอนะคะแล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็สอบถามประวัตินะคะว่าเขาเองเนี่ย ที่ไปต่างจังหวัดอะไปในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า
อืมค่ะ
นะคะตามสถานที่ต่างๆสนามมวยหรือ ชุมชนต่างๆนะคะแล้วก็ทุกวันนี้นะคะเรามีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของพนักงานเรานะคะ ถ้าหากพบว่าใคร มีไข้นะคะเราก็ให้กลับบ้านนะคะ
อืม
แล้วก็ให้สวมหน้ากากอนามัย เวลาปฏิบัติงานกันนะคะแล้วก็ใช้เจลนะคะส่วนคนเรือนะคะเราก็ออกประกาศหนังสือออกไปนะคะให้คนเรือเนี่ยพักลิฟต์ก่อนนะคะในช่วง 45 วันตามนโยบายของพรก.ฉุกเฉินนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการในเรือนะคะเราก็มีการพ่นฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อบนเรือนะคะแล้วก็วัดอุณหภูมิคนประจำเรือเราวันละ3 ครั้งนะคะเช้ากลางวันและก็เย็นนะคะแล้วก็เวลาเขาทำงานนะคะเราก็บอกให้สวมหน้ากากอนามัยในเวลาทำงานแล้วก็ใช้เจลล้างมือนะคะสำหรับบุคคลภายนอกที่เข้ามาติดต่อเรานะคะเราก็จะสอบถามเขาก่อนว่า
ค่ะ
วัตถุประสงค์เขาก่อนแล้วก็สอบถามประวัติเขานะคะว่าเคยไปแหล่ง
ค่ะ
ชุมชนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็วัดอุณหภูมิ
อ่ะ
ค่ะ
เออในส่วนของธุรกิจของเราเนี่ยจะมีการแตกลายไปทำอย่างอื่นเพิ่มไหมคะหรือว่าหาขาอื่นเพิ่มไหม
อันนี้ก็อยู่ในระหว่างที่เรา เดิมทีเราก็อยู่ระหว่างการพูดคุยกันนะคะแต่เผอิญมาเกิดโควิด
อื
-19 ก่อนนะคะ
มอ่ะ
ค่ะก็เลยพักเบรกไปก่อนหรือว่ายังมีการเจรจากันอยู่แต่แค่รอความคืบหน้าความชัดเจนค่ะ
ค่ะอาจจะต้องรอในเรื่องของไวรัสตัวนี้ก่อนนะคะว่าไวรัสตัวนี้ไวรัสโควิดเนี่ยจะระบาดไปถึงเมื่อไหร่อะค่ะ
ค่ะ อืมอ่ะโอเคสุดท้ายอยากให้พี่ชุติภาฝากอะไรถึงนักลงทุนนะคะพี่
ค่ะก็สุดท้ายนี้ก็ ขอให้ท่านนักลงทุนทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะและเราจะสู้ ไวรัสโควิดไปด้วยกันนะคะขอบคุณมากเลยค่ะท่านนักลงทุนทุกท่านค่ะ
อืม ค่ะวันนี้
อ๋อเดี๋ยวนะไม่รู้จะถามทันหรือเปล่ามีคำถามนะคะอันนี้น่าจะเป็น
มีคำถาม
FC ของ VL เลยนะคะบอกว่าถ้าต้นทุนดีเซล ลดนะคะ น้ำมันต่างๆก็ลดแล้วทำไมกำไรลดลงนะคะเพราะว่าต้นทุนลดลงไหมครับ
กำไรไม่ได้ลดลงนะคะต้นทุนลดลงกำไรดีขึ้นนะคะรายได้ลดลงค่ะ
ค่ะ
อืม
เออนะแต่มาจิ้นยังโอเคอยู่นะคะ
ถูกค่ะ
ค่ะ
อืมโอเค
อ่ะ โอเควันนี้ขอบคุณพี่ชุติภามากๆนะที่ร่วมสัมภาษณ์กับบอลในและก็พี่จิมนะคะในรายการตะลุมบอล MAI วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ